สวัสดีครับ ผมนายสงครามชัยดาบจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาพร้าว จริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน อย่างเท่าเทียมกัน แต่จากการเยี่ยมบ้านนักเรียนเราพบว่า ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนวัดนาพร้าว มีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเป็นจำนวนมาก ซึ่งในละแวกนี้ไม่มีสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนเฉพาะด้าน เราจึงให้โอกาสกับเด็กเหล่านี้ ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา ทางโรงเรียนได้สรรหาครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาช่วยพัฒนาเด็กเหล่านี้ ให้ตรงกับความต้องการ และให้ตรงตามศักยภาพของพวกเขา จึงเกิดนวัตกรรมการจัดการศึกษา สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการแบบนาพร้าวโมเดลนั่นเองครับ
โรงเรียนวัดนาพร้าวเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่มุ่งเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ในปีการศึกษา 2551 ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ร่วมกับโรงเรียนวัดนาพร้าว ร่วมเปิดห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกจำนวน1ห้อง จากการดำเนินงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จึงทำให้มีจำนวนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง
การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดนาพร้าวนะครับ ในเรื่องของเด็กพิเศษเนี่ย ในทุกๆปีการศึกษานะครับ ทุกๆสิ้นปีการศึกษา พวกเราเนี่ย มีผู้ปกครอง มีคุณครูประจำชั้น มี นักสหวิทยามาร่วมกันออกแผน ร่วมกันวางแผนปฏิบัติการเรื่องของแผนรายบุคคล หรือที่เขาเรียกว่าเป็นแผน IEP นะครับผม ตรงนี้เราจะมาสรุปรวมแล้วก็มาสร้างแผนให้กับนักเรียนทุกคนเลยครับ ที่เป็นว่าเขาพิเศษด้านไหน เขาอยากเรียนอะไร
ปัจจุบันโรงเรียนวัดนาพร้าวมีห้องเรียนสอนเสริมวิชาการที่ใช้ในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 6 ห้องเรียน โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและกองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี 1 เพื่อใช้ในการจัดหาครูที่มีความสามารถเฉพาะด้านในการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ นอกจากนี้โรงเรียนวัดนาพร้าวยังได้รับสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในส่วนความรับผิดชอบของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์รวมถึงการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการให้โอกาสและสนับสนุนการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ นอกเหนือจากการให้การสอนทางวิชาการพื้นฐานแล้วโรงเรียนวัดนาพร้าวยังจัดให้มีกิจกรรมบำบัดที่หลากหลายเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกายให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอาทิเช่นกิจกรรมอาชาบำบัดเพื่อเสริมสร้างความสมดุลของร่างกายพัฒนาระบบการทำงานของกล้ามเนื้อฝึกสมาธิและฝึกการทรงตัว กิจกรรมทาราบำบัดเพื่อฝึกการทำงานของกล้ามเนื้อข้อต่อกระตุ้นพัฒนาการทางการเคลื่อนไหว กิจกรรมบำบัดทั่วไปซึ่งมุ่งเน้นการกระตุ้นประสาทสัมผัสเพิ่มสมาธิพัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาการเคลื่อนไหวพัฒนาสมองและการเรียนรู้ กิจกรรมศิลปะบำบัดเพื่อส่งเสริมสมาธิให้มีสติผ่อนคลายสงบรู้จักตนเองมีการจัดการอารมณ์และความคิดของตนเองได้อย่างเหมาะสม และกิจกรรมดนตรีบำบัดเพื่อลดความเครียดสร้างความผ่อนคลายปรับสภาพจิตใจและลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
จากกระบวนการการพัฒนานวัตกรรม ก่อให้เกิดประสบการณ์การเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อย่างแรกเลยก็คือ เราได้ร่วมมือกับ ภาครัฐและเอกชน ชุมชนผู้ปกครอง ในการร่วมกันจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ส่วนตัวของนักเรียนเองเนี่ย ก็ได้รับโอกาส และความเสมอภาค ในการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้รับประสบการณ์จริง มีทักษะชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ อย่างมีความสุขนั่นเองครับ
ก็ขอบคุณน่ะค่ะขอบคุณโรงเรียนที่แบบว่าให้สิ่งดีๆกับลูกนะคะแบบว่าให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทำให้ ไปต่อค่ะทำให้แม่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราไปต่อได้อีกไปต่อได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มต้นจากที่โรงเรียนเนี่ยค่ะสนับสนุนค่ะทำให้แม่มีกำลังใจ ค่ะ
จะบอกว่าลูกเราอะค่ะเราต้องยอมรับก่อนว่าลูกเราเป็นอะไร ลูกเราเป็นเด็กพิเศษ ลูกเรา ไม่ จะบอกว่าไม่สามารถเหมือนเด็กปกติ เราจะเอาไปเทียบกับเด็กปกติไม่ได้ค่ะเราต้องรู้เราต้องเข้าใจเขาว่านี่คือเด็กพิเศษเราต้องคอยประคองเขา อย่าไปคาดหวังมากว่าเฮ้ยจะต้องเหมือนเด็กปกติจะต้อง ทำให้ได้ คือเราต้องไม่คาดหวังค่ะแล้วถ้าคุณหมอแนะนำมาว่าลูกต้องกินยาเราต้องฟัง เราต้องให้ความร่วมมือกับลูกเราต้องให้ความร่วมมือกับโรงเรียน เราต้องให้ความร่วมมือกันในครอบครัวที่จะทำให้เขาดีขึ้น เขาไม่หายแต่เขาจะดีขึ้นค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับ โรงเรียนบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่พาน้องอยู่ในสังคมขอบคุณที่ ทำให้น้อง สังคมยอมรับ ว่าเด็กพิเศษก็สามารถจะเป็นนักกีฬาได้เด็กพิเศษสามารถที่จะอยู่ในสังคมร่วมกับเด็กปกติได้ขอบคุณค่ะ